ที่นี่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยา อยู่ที่ชานชาลาที่สามขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสอง จากเด่นชัยปลายทางกรุงเทพ ตามกำหนดเวลานะครับขบวนรถออกจากสถานีอยุธยา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับ
ขอทางหน่อยลูก